ประมุขของรัฐในนิยามง่ายๆก็คือว่าคนที่เป็น head of ภาษาอังกฤษเขาเรียก head of state head of state คือคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Republic Kingdom Communist มันต้องมี head of state คนหนึ่งคำว่าประมุขของประเทศเนี่ยจะมีกฎหมายระหว่างประเทศด้วยในการคุ้มครองมันนี้อยู่ที่กับอนุสัญญา กรุงเวียนนาคำว่าประมุขของประเทศตรงนั้นเนี่ยจะมี privilege and immunity คือมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกัน ซึ่งถ้าประเทศรัฐผู้รับไม่ให้ความสำคัญหรือเอกสิทธิ์กับประมุขของอีกประเทศเวลาไปเยือนเนี่ย เป็นเรื่องนะฮะเป็นเรื่องการให้ความสำคัญตรงนี้ก็คือมันหมายถึงขบงขบวนอะไรต่างๆคุณตัวไปถึงคุณต้องทริคก็ยังไงการที่เรามีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขหรือเป็นตัวแทนเนี่ยก็คือหนึ่งท่านทรงเป็นภาพของสัญลักษณ์ของตัวแทนของความเป็นไทย Thainess ทั้งหมดเลยการที่เรามีพระประมุขหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นการ ป้องกันไม่ให้คนแสดงความเป็นไทยและไม่ให้ต่างชาติเข้ามาเข้ามาเป็นเหนือเราอะ เพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีกฎหมายในการที่ต้องให้ท่านคุ้มครองว่าท่านจะลงมาแบบพวกเราไม่ได้